นี่เจดาวเทียมจะพาไปดูว่าอดีตพระหลักหลายๆหมื่นเนี่ยตอนนี้ขายได้เท่าไหร่
เอางี้ซื้อเท่าไหร่ดีกว่า ให้เขารู้ไปว่ากระแสมังกรตอนนี้กำลังมาแรง
กูมีเป็นกล่องเลยยังขายไม่ออกเลย
ก็อย่าพูด
คัดมาให้ยัง
โอ้โหคัดแต่สวยทั้งหมด
แหว่งอันนี้แหว่ง
อืม
อ่ะพระมีรอยเนี่ย
โอ้โห
เปิดอันแรกนี่ไง
อันนี้เป็นอะไร
ให้ดูเดี๋ยว
อืม
เกี่ยวเต็มเนี่ยเกี่ยวเต็ม
พระชอบสวดพระผม เนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าทำไมแบบเวลาเราซื้อเราต้องสวดเพราะว่าเวลามาขายอ่ะเขาก็สวดผมต่อนะ
ไม่ได้ กูไม่เคยสวดพระเลยเหี้ยมีหลักฐานทั้งนั้นเนี่ย
เปิดไม่รู้นะองค์สองหมื่นแล้วนะไม่รู้เรื่อง
มึงมาอยู่ประเทศไหนมาเนี่ย
<laughs> ก็เมื่อก่อนมันเคยขายถึงไงใช่ไหมหมื่นห้าหมื่นห้าอ่ะหมื่นห้า
ข้างล่าง เมายาชาปะเนี่ย
มันขายได้ชั่วโมงเนี้ยอุ้ยหมื่นห้าถูกมากเลยเนี่ย
ใช่
มีมาส่งเนี่ยลองพูดสิหมื่นห้ามีมาส่งฮะ <laughs> เอาตียังไงตียังไงเอาตัวเลขมาเลยพี่
ไม่เอาอ่ะไอ้มาบานเลยมาเป็นร้อยเลยล่ะตำรวจต้องขาย อ่ะได้สิบเอ็ดอ่ะ
อ่ะแล้วเนี้ย
อ่ะอันนี้มึงเอาเท่าไหร่อ่ะอันนี้ก็ต้องย่อกว่านี้อยู่แล้ว
อันนี้ไม่เป็นหลักพันเลยเหรอพี่
กูซื้อมันเคยเป็นหลักพันไหมล่ะ
เฮ้ย เขายังชั่วสบายใจ
เก้าพันห้า
สิบสองกับเหรียญละหมื่นได้ไหม
ไม่ได้อันนี้ไม่ไม่รอดอันหนึ่งแล้วเนี่ย
อ้าวก็ถั่วให้มั่งเง
อันนี้สิบเอ็ดแล้วกันอันนี้เจ็ดพันแล้วกันนะอันนี้หมื่นหนึ่งอันนี้สิบเอ็ด
โคตรถูกเลย
มันแล้วมันมีใครซื้อแพงไหมล่ะตอนเนี้ยอันนี้ตอนแรกเท่าไหร่
อันนี้ขอสิบสองนะขอสิบสองจริงๆ
เอาสิบสองอันนี้เก้าพันนะ
มันถูกเหมือนเดิมขอเก้าห้าจริง
เอาไม่คิดเอาเก้าเอาเก้าสามแล้วกัน
โอ้โห
เก้าสามไม่สิบเอ็ดห้ากับสิบเออเก้าสามนั่นแหละ
พี่แชมป์กดแล้ว
ไม่กดหรอกสองสี่หก
พี่แชมป์จริงเก้าห้าเก้าห้าจริงครั้งนี้ขอเลยอันนี้มันไม่ไม่ได้บวกเยอะ
ลดลดไปพันหนึ่งอ่ะลดไปพันหนึ่งอ่ะ ลดพันเดียวลดพันเดียวเหี้ยลดพันเดียวมึงลดให้กูหน่อยอ่ะไม่เคยลดให้กูเลยทุนเหรียญละหมื่นหกบาท
ต่อทำไม จะ
เอาพี่พี่
จริงๆเออแบ่งๆพี่ซื้อหมื่นสอง
เฮ้ย
อะไรมา
โคตรขิง ตังกูยังร้อนอยู่เลยเนี่ย จำไว้นะจำไว้นะ